และพระธรรมไตรโลกาจารย์นะคะ วราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามค่ะ
และตอนนี้ เจ้าพนักงาน และตอน และขณะนี้นะครับเจ้าพนักงานภูษามาลาเปิดคลุมพระอัฐิ
ครับผมเรียนซ้ำนะครับ ขณะนี้เจ้าพนักงานภูษามาลาเปิดผ้าคลุมพระอัฐิ นะครับ และจากนั้น ทรงเก็บพระอัฐิสงพระสุคนในขันทองคำ แล้วก็ประมวลลงในพระโกศทองคำลงยา ประดับเพชร
พระสุคนนั้นจะเป็นเครื่องหอมนะครับเป็นประเภทน้ำอบน้ำหอมน้ำปรุงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งพระโกศทองคำลงยาสีประดับพลอยทรงพระอิฐนะคะใน พระราชพิธีเก็บพระอัฐิในวันนี้นะคะ กรมศิลปากรได้ทำพระโกศทองคำลงยาสีประดับพลอยทรงพระอัฐิ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชวินิจฉัยแบบของพระโกศทองคำค่ะ ซึ่ง กรมศิลปากรนะคะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดย สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนะคะเป็นผู้ออกแบบ ซึ่งคณะช่างได้ใช้ระยะเวลาในการจัดทำประมาณสี่เดือนค่ะ รูปแบบของพระโกศทองคำและฉัตรนั้นนะคะมีน้ำหนักรวม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า กรัม มีทองคำเป็นส่วนประกอบ สองพัน กรัม มีความสูง หกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร องค์พระโกศพร้อมฝาทำด้วยทองคำลงยาสีประดับพลอย มีดอกไม้ไหว ดอกไม้เอว พุ่มข้าวบิน เฟื่อง ผู้ระยะ ปากพระโกศเรือนเงินทอง ขออภัยค่ะ ปากพระโกศเรือนเงินประดับพลอย
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงยืนเก็บพระอัฐิทีละองค์นะคะ จุ่มน้ำพระสุคนในขันทองคำ ลงยา แล้วเชิญลงในพระโกศหินอ่อน ตรงในพระโกศทองคำลงยานะคะ โดยทรงเก็บพระอัฐิจากส่วนพระเศียรสององค์ พระพาหาสององค์ กลางพระองค์หนึ่งองค์ พระบาทสององค์ เสร็จแล้วจะทรงปิดฝาพระโกศ
ที่เห็นนี่คือฉัตรพระโกศทองคำนะคะ เป็นสุวรรณฉัตรหรือว่าฉัตรเจ็ดชั้นค่ะ ทองคำประดับพลอย เสารับฝาพระโกศทองคำทำด้วยไม้กลึงแกะสลักปิดทอง ส่วนดอกไม้ไหวแบ่งเป็นสามชั้น ประกอบด้วยชั้นบน ชั้นกลางและชั้นล่าง ชั้นละแปดดอก ดอกไม้เอวมีสิบหกดอก ขณะที่เฟื่องผู้ระยะปากพระโกศมีแปดชุด ส่วนถ้ำศิลาที่จะทรงพระโกศภายในพระโกศทองคำทำด้วยหินอ่อนสีขาวนวล กลางพระโกศประดับด้วยอักษรพระนามกวค่ะ
ครับหลังจากนั้นได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญพระโกศพระอัฐิลงจากพระเมรุ ไปยังพระที่นั่งทรงธรรม และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินตาม ทหารมหาดเล็ก เชิญธงเยาวราชใหญ่ นำเสด็จ เสด็จพระราชดำเนินสู่พระที่นั่งทรงธรรม
ค่ะ ซึ่งเจ้าพนักงานภูษามาลานะคะ จะเชิญพระโกศพระอัฐิประดิษฐานในบุษบกเหนือพระแท่นแว่นฟ้าทองค่ะ และสำหรับในส่วนของพระสรีรังคารนะคะ เจ้าพนักงานก็จะได้ประมวลลงในพระผอบโลหะปิดทอง ซึ่งจะพักไว้ในพระเมรุค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพของพระผอบโลหะปิดทองนะคะ ซึ่งภายในนั้นก็บรรจุพระสรีรังคารค่ะ